ใครอยากมีหน้าขาวแล้วก็ฝ้าจางนะคะ ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแก้วแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้จะมาแจกสูตรมาสหน้าขาวแล้วก็ลบเลือนฝ้านะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องใช้สมุนไพรทั้งหมดสองชนิดก็คือ หนึ่ง อ่า น้ำมะนาว หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำมะนาว สอง ก็คือน้ำผึ้งแท้ หนึ่งช้อนโต๊ะ ย้ำนะคะว่าเป็นน้ำผึ้งของแท้ เพราะว่ามันจะมีสารในการต้านหรือว่าต่อต้านเชื้อแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ได้นะคะ นี่น้ำผึ้งนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะผสมน้ำมะนาว อ่า ลงไปในน้ำผึ้ง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้เนี่ยปริมาณของน้ำมะนาวสำคัญมากนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดที่ค่อนข้างแรง แล้วก็มีวิตามินซีสูง ถ้าเราใส่ในปริมาณมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะกัดผิวทำให้ผิวเราแสบได้ แล้วก็มีการแพ้ได้นะคะ พอเราผสมให้เข้ากันแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาทาที่บริเวณใบหน้านะคะ ก่อนที่เราจะทาหรือว่ามาสหน้าไว้เนี่ยเราจะต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อน แล้วก็สับหน้าให้แห้งหมาดพอสมควรไม่ถึงขนาดแห้งมากนะคะ แล้วก็ทำการที่จะมาสหน้าเลยนะ ชโลมลูบไล้ให้ทั่วผิวหน้า ก่อนที่เราจะมีการทำทุกอย่างบนใบหน้าเราจะต้องทดสอบการแพ้ก่อนทุกครั้งนะคะ นี่ที่บริเวณท้องแขนนะ จึ๊บจึ๊บ ถ้าเราไม่มีอาการแพ้ไม่มีผื่นไม่มีคันเราก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ทดสอบใช้บนใบหน้าของเราได้ มาสหน้านะคะ เราสามารถที่จะทำก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลย สัปดาห์หนึ่งทำ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ค่ะ สูตรนี้เนี่ยจะทำให้หน้าขาวใสแล้วก็ฝ้าจาง ถ้าใครอยากจะเน้นเฉพาะบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยเราสามารถเติมน้ำมะนาว สัดส่วนของน้ำมะนาวเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องทดสอบความแพ้ของเราก่อนโดยการเทสที่ท้องแขนเรานะคะ ถ้าไม่มีอาการแพ้หมายถึงไม่คันไม่แดงนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ มาสไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกให้สะอาดนะคะ แค่นี้นะคะ ทำประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยหน้าก็จะขาวใสแล้วก็ฝ้าก็จะจางลง